สวัสดีครับพี่ก้อย
มองไม่เห็นตอนนี้ว่าใครเป็นใคร
พี่อู๋สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามีทีมงานนำอยู่3คน
ตัวเปิดใช่ไหม เดี๋ยวผมเป็นตัวปิดเอง
โอ้โห มองไม่รู้เลยใครเป็นใคร
ไม่เห็นต้องแย่งกันเลย
จะมีเป็นอาหารหลักนะฮะ ก็คือจะมีข้าวไข่พะโล้สำหรับไม่กินเจ แล้วก็ผัดหมี่สำหรับคนกินเจ จะอยู่ที่กม ประมาณหลักกิโลของเราอ่ะประมาณ 28 29 ตรงนั้นฮะ ที่ขับเข้ามาเมื่อกี้มีป้ายนกฮูกอยู่ที่วิ่งถนนมาแล้วมีป้ายว่าบ้านนกฮูกฮะเดี๋ยวรถจะ standby อยู่ตรงนั้นตรงนี้สำหรับคนที่ไม่กินเจ อาจจะมีมาม่าตั้งไว้ให้เผื่อใครจะกินก่อนขา ถ้าเกิดผมว่าช่วงแรกเนี่ยขึ้นไปประมาณ 12 กิโลกว่าๆมันไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาน่าจะเคยมากันเกือบทุกคนอยู่แล้ว ทีมงานจะชี้ให้ดูว่าเราจะต้องถ้าเราขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเลี้ยวขวา แต่เดี๋ยวตอนเราลงมา มันจะเป็นทางเลี้ยวซ้ายมีทางเล็ก ๆ แต่ผมมีป้ายอยู่ แต่ถ้าเกิดบางคนไม่สังเกตเดี๋ยวมันจะมองมันไม่เห็น เดี๋ยวลองสัง ต้นไม้อยู่อย่างหนึ่งไอ้ต้า
ต้นไม้
ตอนอะไรวะ ตอน ไอ้ขามแก้วอะไรสักอย่างอ่ะ มันต้องดูนะมันจะมีใบนะแต่ผมว่าพยายามต้นใหญ่ๆผมฟันทิ้งหมดละมันจะมีต้นที่ต่ำๆเลี่ยๆพื้นอะฮะ ยอดมันไอเนี้ย มันจะคัน ถ้าโดนมันจะแสบๆแค่นั้นเอง ให้จุ่มน้ำพอโดนแล้วให้ล้างน้ำอย่าไปลูบอย่าไปอะไรแค่นั้นเองแต่ผมพยายามต้นใหญ่ๆผมฟันออกไปหมดแล้วตรงนี้จะมีทางเป็นสวนทุเรียนตรงเนี้ยสวนทุเรียนเคียงดาวอยู่ตรงนี้ จะมีทางให้เดินขึ้น แล้วตรงที่มีน้ำที่น้ำแรงๆก็จะผูกเชือกไว้ให้นะฮะตรงฝายน้ำ
ก็เราคนที่ ไม่หลับไม่นอน
นะเดี๋ยวผมจะติดป้ายไว้ให้
พี่นุ๊กสวัสดีครับ
มันจะมีสองสีลืมบอกไปริบบิ้นสอง
ตอนแรกผมจะมาดัก25หลัง
สีแดงเมื่อกี้ดูแล้ว
แต่โดนเท ก็เลยมากับพี่ติง
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันก็คือชุดหลังหมดเลย <laughs> ทั้งหมดนี่เป็นชุดหลังหมดเลย
จริงเหรอ
กี่คนน่ะพี่
22 คน ใครยังไม่รู้จักชื่อกันหาทำความรู้จักชื่อกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเผื่อใครDNF ก่อนจะไม่ได้รู้จักชื่อเพื่อน
ยังไม่ทันได้คุยกัน
5
4 3 2
กระตือรือร้นกันทุกคน สายคอนเทนต์สายคอนเทนต์ เย้
A1 ค่ะ A1 ค่ะ
A1
A1 ค่ะ
ไม่เคยเห็นเป็นต้นแบบเป็นต้นมันเลยอ่ะ
เนี่ยนะ
อืม
ยาวเลยพี่ยาวเลย
อ๋อ
5 โลก็หยุด
จะมีคนคอยเคี่ยนตี
ที่เขาลงไว้ใช่ไหมจะจอ
พี่เขาลงไว้ใช่ไหมพี่เก๋ได้ลงไหม
ไม่ได้ลง
อ้าวซ้อมจริงจัง
ตรงนี้แหละถ่ายรูปออกมาสวยอยู่
ที่หยดดี
ที่หยดดี เทคนิคการข้าม
เล่นน้ำนะลุง
โอ้
โอเค เปียกละไปต่อเลย เท่านั้นแหละ
โอ้ยถ่ายทันว่ะ เรามาดูวิธีการ
เขามีโพกันไงเขามีโพ
วิธีการใช้โพ ที่ถูกต้อง
ในการข้ามน้ำ
อัพฮิวไม่ชักออกมานะครับ
รถเปียก
เปียกครับ
มีฟองด้วย
นักวิ่งไม่ได้บาดเจ็บครับ
ก็ยังว่า
นักวิ่งหนีทากอยู่
ลืมดูของเราก็มี
เฮ้ยดูของตัวเองกันด้วยนะ
เนี่ยยังอยู่นะ
นี่
ในเท้าอ่ะ
ในเท้าใช่ไหมเดี๋ยวต้องถอด
ดึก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  เอาละไม่ว่าจะอีลิทยังไงก็ ไม่พ้นนะวะ
จะลงจะหลีกไม่สน
เมื่อกี้นี่ไม่ได้นับนะถ้านับนี่ก็ร่วม10
รวม10ใช่พี่
คนแรกมันจะแค่ปลุกสัญญาณมันนะ ไอคนท้ายๆแหละเจอแน่นอน เพราะฉะนั้นเดินก็ดูพื้นดีกว่า
ตอนแรกมันอาจจะ
สีมันเดียวกัน
หลบอยู่ในดิน
เรดาร์มันจะแบบ เฮ้ยเริ่มสั่นไหวว่าอะไรอย่างเงี้ย
พอแบบว่าเฮ้ยอะไรมาวะมึงออกไปดูดิ
ใช่
เนี่ยดูเส้นระนาบ9ช่องในนี้นะ ไอเส้นที่มันทะแยงมุมอ่ะแม่งเท่ากันเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว แล้วมันจะผ่านไป ยังอีกไม่ถึงอีก
อยู่ข้างบนนี่17 คนใช่ไหมน่ะ ลงไปแล้ว7เหรอ
ขึ้นมาก็คุ้มอยู่
ไปแล้วอ่านรอก่อนนะไม่รอเลย
ปกติมองอะไรไม่เห็นเลย
คือปกตินี่บ่อยไหมคะที่ได้แบบนี้นี่บ่อยไหม
มันต้องหลังฝนอย่างเงี้ย
สวยมาก
ปกติมองอะไรไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น
ยังกัน
ผมด้วย
How was it?
ถ่ายเอง
Very beautiful.
เออ
So nice.
ต้องถ่ายกับป้ายเลยนะ เดลี่ You should take photo with this sign นะ
อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง มารีวิวเหนียวกล้วยถึงวันนี้
กล้วยหอมเนี่ยนะ
พกขึ้นมา
เนี่ยหนองน้ำ
มันก็จะ ประมาณนี้
เดี๋ยวจะ
ขึ้นไปถ่ายรูป
ได้ยัง
โอ้ยอันนี้ดูสมจริงสมจริง
สมจริงสมจริง ติดเลยอะ
โอเคนะ
โดดกระโดด
Going down.
กระโดดกระโดดกระโดด
ไปใครเต้นนะ
เต้นไหมคะ
ข้างบนนะ
เต้น
หนึ่งสองสาม ไปค่ะ เสร็จแล้ว
ยับเยินกันพอประมาณครับ เสียวเว้ย
คือต้องสนุกกับรองเท้าตัวเอง
ไปครับไปเลยไปเลย ต้องรู้จังหวะกันพอสมควร จะมีทากนะโซนนี้ก็เลยรีบวิ่งออกไปก่อน ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs> สรุปอยู่ในรองเท้าตึมเลย น้ำตกต้นหมากตัน มาแล้วนะครับ มาแล้ว มัน move on ยากใช่ไหมแต่ละคน มัน <laughs> move on ยากเหลือเกิน
อันนี้เราก็คือกลับไปที่ปากทางที่เราขึ้นมาถูกไหม
ไม่เราจะไปตรงที่ตอนแรกอาจารย์ที่แกชี้ว่าต้องเลี้ยวขวาลงไป
แต่ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรยากแล้วนี่ดูจากกราฟนี่
ไม่มีแล้ว นิดๆหน่อยๆเนินๆ สบาย ไม่รกครับไม่รก ก็จะมี ความปืดๆอย่างเงี้ยแหละ นี่ฝนใช่ไหม แรงแรง
แรงเหรอ
แรงมาก <laughs> ไม่รอดแล้ว
ไม่รอดไม่รอด
เย็นอยู่นะ
ลงอีก
ฮะ เฮ้ย นานแล้วครับ อันนี้ จะปีแล้ว ผ่านมาหลายงานแล้ว
ก็คือต้องล่องไป
ใครที่คิดว่าจะไม่เปียกก็คือ
โดน
ไม่ต้องมา
รอดเหรอ
<laughs> นอนอยู่บ้าน
เขามีให้เราไว้แอบ
ภูตาจอมันจบไปแล้ว
จบไปแล้ว ยินดีต้อนรับสู่กระโปรง ไปก่อนเลย
แรง
โอ้ย
โอเค
ไม่แรงออกไปยังไงวะ
เดินตรงมาเลย เอาตีนไถๆมามันไม่ได้เป็นร่องหิน <laughs> โอ้เรียบร้อยพี่สายก็ ครึ่งตัว
เอวได้
นี่ครึ่งเอวอยู่ ถ้าวันจริงฝนตกก็ ชุ่มฉ่ำ น่าจะฟินสำหรับคนที่ชอบเย็นๆ เทรลเย็นๆ นี่ ได้เล่นน้ำฉ่ำๆ โอ้โห ไปต่อ ขอแพรไม่ไผ่ได้ไหม
อันนี้ recommend นี่ต้องให้คนมาส่ง ไม่ใช่ให้อะไรนะ
เอาไว้ปัก
เอาไปท่วงน้ำ
แล้วทางก็ไม่ได้เละนะแต่รองเท้าเปียกไง มันก็ไปโดนดินเนื้อ
ก็ไปโดนดิน
ทางไม่ลื่นครับลื่นที่รองเท้า
ขึ้นนี่เปล่า
เราตัดขึ้นมา
ที่จริงได้เดินเลาะน้ำมาเลย
ใช่
แรงเลยแล้ว
อันนั้นไม่ใช่เชือกเราใช่ปะ
ฮะ
เชือกที่ขึงอยู่ไม่เกี่ยวกับเราเนาะ
เขามีให้เชือกป่ะเนี่ย อย่างนี้มันค่อนข้างเปลืองกล้ามเนื้อ
<laughs> ดีนะมันสั้นอะ เอาละพรุ่งนี้กูสคริปต์ตารางก็
จะไปลูกอยู่
นู่น
โอ้โห
โอ้ดีนะที่ฝนยังไม่ตกตอนนี้อ่ะ
ที่เรียกไว้เมื่อกี้ขอพอดไปก่อน เราก็มาของเรา 20 กิโลดีๆจนกระทั่ง
ไม่ล้มเลยนะแต่ว่ากล้องเปื้อนดินหมดแล้ว
ใช่ ไม่กล้าหยุดกล้องเลย ถ่ายเล่นมึงก่อนเลย
<laughs> แล้วก็ไปไต่เหมือนเมื่อกี้
ใช่
เพื่อ
นั่นแหละ
<laughs>
ทำไม
โอ้โหวิ่งถนนมาก็ได้ครับ
นั่น
<laughs> แล้วตัดเข้ามาทางดินเนี่ย
มันต้องมาเพนขนาดนี้เหรอ
วิ่งเทรลที่แปลว่าความชัน
ไม่ใช่ภูมิประเทศไม่ใช่วิ่งตามภูมิประเทศอันนี้วิ่งตามภูมิประเทศที่สร้างขึ้น ที่กำหนดขึ้น
ลงไปต้นยางใหญ่ก็ฝั่งนู้นนะแล้วขึ้นไป
ไปแล้ว รถอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ลูกเดียว ลูกเดียว ลูกเดียวจะตายเหรอ นี่ดีนะ พกนมมาด้วยว่าแล้ว ว่าแล้ว
โอ้โห นี่เมื่อกี้เดิน
เดินมาแม่งตรงๆ
ตัดมาทางขอบเนี่ย
แล้วก็ถึง คือว่า แล้วกูจะมีโอกาสได้งอกไหม เสียทางลกๆนี่สุด
ได้
ไปครับนี่
นี่ไข่พะโล้
ข้าวไม่ต้องใช่ไหม
ข้าวไม่ต้องนะครับ น้ำนี่แหละ
ชื่นใจใช่ไหมมันร้อนด้วยไงได้หายเหนื่อย
โซเดียม
โอเคครับสุดยอดเลย
น้ำตาล
มนุษย์กูทดลองจากภูเก็ตแล้วมี4 ชั้น มันพองได้เรื่อยๆเนาะ
<laughs> สี่ชั้นเลยเหรอ
ใช่ ทำชั้นแรกก็แสบแล้ว 4 ชั้น
โอ้โห
อะไร
ปลาอะไรครับเนี่ย
แพรามิด
ว้าว
มันได้อย่างเดียว
เนื้อใสนะน้ำ ฮะ โอ้โห
กระเป๋านี่คือร่วงอ่ะ
ร่วง
พี่อันไปไหนแล้วเนี่ย
ยังอยู่ข้างหลังครับ โอ้โหบ้านนี้ชิลมากเลย แกอยู่ชิลมากนะ
นี่มีคนเดินด้วย
เอาละนี่แหละไอ้300นั่นใช่ไหม
เริ่มหรือยัง
น่าจะเริ่มแล้วแหละ ในกล้องมันอาจจะไม่ชัน โอ้
อันนี้แค่เปิดหัว
อันนี้เราเรียกว่าเราเป็นกลุ่ม
กลุ่มอะไร
เราไม่ใช่กลุ่มนำเนาะ
กลุ่มที่กำลังจะตายแล้ว
กลุ่มที่
ไม่เปลี่ยนเป็นกลุ่ม sweeper แล้วตอนนี้
ข้างหลังไม่มีแล้วเหรอ
อ่ะข้างหลังเราหายไปไหนล่ะ
เหลือจานชี้แล้ว
เอา ไม่ไหวแล้ว
คุณยศก็อยากจะมุด
วิ่งวิ่งแล้ว
สายตาฝ้ามัว
คุณยศก็อยากจะมุด
เมื่อกี้เห็นแวบๆปิ๊งปิ๊ง
นี่อ่ะทางเดินอยู่นี่
อ๋อ
ตาเริ่มขวาง เริ่มด่าอย่างเดียวแล้วทีนี้
เริ่มด่าแล้ว ดอกสุดท้าย เสน่ห์ป่าใต้ครับ
ค่ะ มีเสน่ห์เยอะเกิน เกินไปเยอะเกิน
เกินไปมาก
เปรียบกับกระโปรงดำผู้หญิงใต้ จากใต้ช่างดุร้ายร้อนแรงยิ่งนะ เอาใจเย็นใจเย็น
ก็แรงเกิน
อ่ะลื่น
ผมไม่ได้แล้ว
โอเค เรา ต้องผ่านมันไปด้วยกันครับ
ใช่ครับ
มาถึงนี่แล้วมันลงไปก็ค่าเท่ากันอะ
ดูดิว่าเฮีย
เออ
มันจะแค่ไหนใช่ไหม
นี่ยังไม่เหนื่อยเลยนะเนี่ย นี่หัวใจยังไม่มีโซนเลยตรงเนี้ย
สูงมาก
แม่ อย่าให้ผู้จัดเขาแบบ ดูว่าแบบ เฮ้ยพวกนี้มันอ่อนว่ะ
ว่าชุดหลังมัน DNF ไปแล้วความหวังมันอยู่ที่เราแล้ว <laughs> ไฟ GPX อยู่ที่เราแล้วครับ
ข้างหลังกลับหมดแล้ว เหลือแต่เรา
เหลือแต่อาจารย์ชิละ
ไม่เหลืออาจารย์ชี้ก็ไม่แน่
<laughs>
มันร้อนอบอ้าว กินน้ำเออแล้วขึ้นบนยอดนั้นด้วย
นู่นน่ะ
ไอ้แดงๆอ่ะ
มาจ่ายแดงๆนั่นน่ะ
ระเบียบง่ายๆเสียตังค์1,200 1,200ค่ากินค่าโรงแรมค่าน้ำมัน แล้วมาเดินด่ากันอยู่นี่
<laughs>
จริงๆแล้วทางมันไปนี่นี่ลงไปนี่ปุ๊บแล้วแต่ว่าโกตู้บอกเอ้านี่จะให้ทุกคนไปชมวิวตรงนั้นแหละก็เลยบังคับให้ขึ้นไปนู่นแล้วก็ลงนี่ ชี้แจงให้ทราบ
ไม่จริงๆพี่ เอาเส้นแบบเนี้ย50
เอากระโปรงร้อยไปท้าชนกับภูเก็ตร้อยได้เลย
20 ชั่วโมงเลยเนาะ
อืม
ก็148 ชั่วโมงเหรอ2 วันเลย
เช้านี่สวยมากเลยพี่อ่านเนี่ยหมอกแบบ พึดเลยครับ
นั่นคือเราต้องไปข้ามคืนมาแล้ว
พี่ขึ้นมายังไง
ไม่ได้ขึ้นมาปกติอะขึ้นมาไง
ตรงนี้ใกล้สุดแล้ว
ตอนที่เรามาเนี่ยนะ
ใช่
ว้าว
ย้อนแม่งเธอหมอก
จริงๆแล้วก็
ไปก็ไปกันอย่างนี้แหละ ไต่เชือกลงน้ำตกนะ เดินก็ต้องดู ร่องหิน ยิ่งน้ำเชี่ยวๆเนี่ยดูไม่ออกว่าพื้นมันอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่นะ มีไม้โพไม้โพวัดก่อนว่า ตรงไหนเป็นอะไรนะ นี่ก็อาศัยแย่ๆลงไปก่อน เหยียบได้ก็เหยียบ นี่คือ ประมาณ6 กิโลเมตรสุดท้าย เนี่ยแหละ ลุยน้ำลงทางที่มัน ชันมากๆเทคนิคอลมากๆแทบจะเดินแทบจะวิ่งไม่ได้เลย เวลาลงก็ต้องดู เกาะหาเถาวัลย์หาต้นไม้เอา ช่วงแรกเนี่ย คือภูตาจอ ช่วงหลังมันคือกระโปรงเทลพัด ก็เตรียมตัวกันมาให้ดีนะครับ แต่ว่าธรรมชาติก็คือ สวยงามสดชื่น ทุกอย่างดี ทางเนี่ย ไม่มีประสบการณ์เนี่ยนะ ลำบาก กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้มัน ใช้กล้ามเนื้อเยอะมากนะครับ แล้วก็เสี่ยงที่จะบาดเจ็บถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเร่ง ค่อยๆดูให้ชัวร์ค่อยๆปล่อย ค่อยๆก้าวค่อยๆข้าม น้ำเหนิมเนี่ยป่าใต้มันมีอยู่ละ จบแล้ว
ขอเสื้อวินเทอร์เลย
ระยะขาด18 โลต่อหน่อยดิ
โอ้โห ไม่ต้องต่อผมไปหลงเกินมาแล้ว ผมไปหลงมาเรียบร้อยแล้ว
หลงไปไหนกัน
เฮีย เขาไม่เรียกทางอย่างเงี้ย ใครทำให้คนเดินวะเนี่ย มือใหม่มาได้ เด็กๆสมควรมา ไอสัตว์มาเยอะๆเลย มึงดู ให้กูไปไหนนะ นู่นริบบิ้นอยู่นู่น เฮีย ไปน้องไป ชิบหาย มือใหม่มาได้ดูเลย เดินง่ายเดินง่าย
อาดีภูเก็ตเข้าแล้วนะครับตามหลังมาติดอาดีภูเก็ตสุดยอด โอ้โห สุดยอดมากยูฮู